Channel by ZomZom
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ส้มๆนะคะ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กับน้องสีดานะคะ จากสีดาเดอะซีรีส์นะคะ อ่า นี่เราก็จะมาเล่นกันต่อ ก็ได้ปรับปรุง เอ่อ ห้องน้องสีขึ้นมานิดนึงนะคะ เอาตู้เสื้อผ้าออก ไม่ต้องมีก็ได้ ตู้เสื้อผ้าไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าจะตั้งเป็นโต๊ะ เอ่อ โต๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ โต๊ะตัดต่อวิดีโอนะคะ เพื่อแบบเอามาเพิ่มยอด follow อะไรอย่างนี้นะคะ ในโต๊ะนี้มันก็จะมีคำสั่ง อะไรเนี่ย ศึกษาสิ่งที่เป็นกระแสดูคลังวิดีโอ อัปเดตโพสต์ อัดวิดีโอ ก็ปรับแสง แล้วก็ซื้อส่วนประกอบเสริม อันนี้มีอะไรซื้อบ้างไหมอะ เอ่อ โต๊ะตัวนี้ก็ พันกว่านะคะ ประมาณพันห้านะคะ จากหกหมื่นก็เหลือห้าหมื่นเก้า หลายคนถามว่าย้ายทำไมไม่ย้ายที่ห้องให้น้องซีอยู่สักที เดี๋ยวขอเก็บเงินอีกนิดนึงนะคะ เราก็อยากจะแบบหาที่ดีๆให้น้องสีอยู่แหละ แต่ว่าขอให้น้องสีเก็บตังค์ก่อน เอาเป็นว่าเอากล้องความละเอียดสูง เสียตังค์ไป แล้วก็ซื้อแสงไฟแบบวงแหวน เนี่ย อัปเกรดอะ ไลฟ์สดขายของเลย ไปไหนแล้วน้องสี สีดากินข้าวนะคะ เอ่อ ต่อมาก็มาดูสี ว่าทำอะไรได้อีก ศึกษาสิ่งที่เป็นกระแส นะคะ ดู แล้วก็จะมาดูคำสั่งนะว่าโต๊ะนี้มันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนะ จับฉลาก เฮ้ย เดี๋ยวซื้อ ซื้อ ซื้อฉลาก กินไม่แบ่งก่อน เออ ซื้อตรงไหนอะ จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ซื้อนะนี่ ซื้อฉลากกินแบ่ง เชื้อ นะคะ เผื่อฟุก ถูกรางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวย้ายบ้านเลย <laughs> มันเป็นคำพูดที่ในชีวิตจริงก็พูดอย่างนี้นะ เวลาซื้อฉลากกินแบ่งถูกรางวัลที่หนึ่งนะย้ายบ้านเลย อ่ะ ซื้อยัง สีดาสามารถพัฒนาทักษะการผลิตสื่อต่อไปได้ ผลิตสื่อโดยการใช้สถานีวิดีโอเพลง อ๋อ ก็คือเหมือนแบบ ศึกษาเนี่ยก็คือ คุณต้องรอการศึกษาสิ่งที่เป็นกระแสอีกครั้ง นี่คือทำอะไรอะ ฝึกร้องเพลง ดู เมื่อกี้เห็นในนี้นะ เอ่อ เพิ่มลงในสตอรี่ อันไหนเพิ่มสิ สิ่งต่อไปนี้กำลังเป็นกระแสการก่อกวน การผสมเครื่องดื่ม เด็ก วิดีโอบล็อกแห่งความอับอาย หัวข้อเหล่านี้เป็นกระแส ถึง ทำไมอันนี้มันถึงแบบกดดูต่อไม่ได้อะ
Huh.
โอเค เออ เดี๋ยวนะ ดู อัดวิดีโอสิ อัดปรับ
Hmm.
อัดวิดีโอ เดี๋ยวนะ มีแค่ซื้อส่วนประกอบเสริมอีกเหรอ แสงไฟแบบกล้องสตูดิโอถ่ายรูป เอา เนี่ย อัปเกรด อัปเกรด แค่หลายบาทแล้วโต๊ะเนี้ย โอเค อัดวิดีโอ เออ เมื่อกี้เขาบอกว่า วิดีโอบล็อกสร้างแรงบันดาลใจแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้น้องสี่กำลังมีมูดอารมณ์ของการ
Patamoy.
มีแรงบันดาลใจ เมื่อกี้ตกใจอะไรอะ ตกใจหนู คือกำจัดไปรูนึงมันก็ขึ้นมาอีกรูนึง นี่ขึ้นมาในรูในห้องด้วย
Poobie Ogaru Zamonis Arrow.
อุ๊ย สร้างแรงบันดาลใจแบบ
Subao Habari
ในชุดนอนด้วยอะ
Umfra Nibahana.
วันนี้นะคะ สีดาก็ตื่นขึ้นมาเราก็รู้สึกแบบมีแรงบันดาลใจแบบแปลกประหลาดนะคะ
Ah. Grenea.
ก็เลยเดินไปดู
Befite Shamagra.
เอ่อ รูปของตัวเองนะคะสมัยที่ทำงานเริ่มแรกๆ
Grenoi Foibi.
ก็รู้สึกแบบ
Gamerish Brie.
อ่า เรามาถึงจุดนี้ได้ไง จุดที่มีอยู่ในระดับความดังเท่าไหร่นะ
Accruits. Umbawena. Oh, Kissanoi Suizo.
เดี๋ยวนะจำไม่ได้ ดัง ดังเท่าไหร่แล้วนะ
Pubi Ogaru Zamonis Arrow.
เอ๊ะ
Wambavoy Yambalala. Ah!
นี่ ที่อยู่ในระดับความดัง
Gorsoy. Niminu Frifa.
สองเกือบสามดาว
<laughs> Shabini. Woonfik Shima.
สีดาเองก็นะคะ
Ah.
ก็คือเป็นเด็ก เอ่อ จากต่างจังหวัดตัวเล็กๆ
Phinia Pafin.
เข้ามาเรียนในเมืองศึกษาในเอ่อ
Goompa. Batanabi. Pubi Ogaru Zamonis Arrow.
มหาระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ในสาขาเอกการแสดงจากเอ่อมหาวิทยาลัยไบเชสเตอร์นะคะ
<laughs> Umbawena. Oh, Kissanoi Suizo. Nukum Galang.
แน่ถ้าใครจำได้คือรู้ตั้งแต่แรกนะ จากภาค
Yamsafrita.
เอ่อ Discover University
Subao Habari.
ใช่ไหม น้องสี
Umfront Nibahana.
เรียนหนักมาก
Sistun Turib. Bifitau.
ใช้เวลานานมากเหมือนกันนะเนี่ย
Hmm. Ah!
ใกล้แล้ว ใกล้ ใกล้จะเจอเสียงดีแล้ว
Gorsoy. Niminu Frifa. Fibalo Noyam.
ก็หวังว่าเรื่องราวของ
Bembi Shelbo. Gamerish Brie.
ตัวสีดาเองก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ
Accrued. Rezo Tharbo.
สีดาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
Dabishi. Gaba Gaba Pomere Quas.
อนาคตถ้าเกิดว่าทำงานในวงการไม่รุ่งเนี่ยก็ว่าจะมาเป็นไลฟ์โค้ชอะค่ะ
Conflebo. Larga Zakini.
เพราะคิดว่าน่าจะเป็นง่ายดีนะคะ
Wamba Voy Safinario.
เอิ่ม วันนี้ก็น่าจะแบบ
Fibalo Noyam.
เอ่อ ใกล้ได้เวลาอันควรแล้วนะคะ
Bembi Shelbo.
วันนี้ก็แบบสภาพอากาศมันก็ย่ำแย่นิดนึงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะดูแลสุขภาพกันเป็นอย่างดีนะคะขอให้ทุกคนแข็งแรง
Ha! Zamonis Arrow. Oh, Nisoda.
ไม่เจ็บไม่ไข้มีจดหมายมาส่ง
Shabini. Woonfik Shima.
เดี๋ยวไปดูจดหมาย จดหมาย ตู้จดหมายแล้วอยู่ไหนอะ
Nisoda.
อ๋อ อยู่นี่
Ah, Moochie
เต้น
Panini. Merkel Vera?
เออ มีอะไรมาส่งอะ
Zakuni Swartha.
Welcome.
เขาบอกว่ามีจดหมายมาส่ง ขณะนี้ปิดการลงคะแนน มหาลัยเหรอ อ๋อ สมัครเข้าเรียนมหาลัย แสดงข้อมูลบิล อืม บิลเรียกเก็บ ค่าเช่าสามร้อย ไฟฟ้าสี่สิบสอง น้ำประปา ทำไมน้ำประปาถูกมากเลยอะคะ ก็เสียค่าใช้จ่ายเดือนนี้ก็สามร้อยสี่สิบหกซิมโมเลออนนะคะ จัดการ แตะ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 น้ำประปา แตะแตะแตะ ช่างไป
Welcome.
อ่า ตอนนี้ข้างนอกฝนเริ่มตกแล้วนะคะ
Arconchiba Lava. Mimlet? Kiarva Zarde. Ah!
สีใช้เวลาอัดวิดีโอนานมาก
Yakalau Dunba. Brugi Payun.
ดาวรุ่งพุ่งแรง
Arvani Zonxo.
เราเป็นระดับดาวรุ่งพุ่งแรง
Blahoyatha. Venosa Batanabe?
เดี๋ยวหา ชื่อ ชื่อไฟล์วิดีโอ ไฟล์วิดีโอบล็อกแห่งแรงบันดาลใจ เออ ประวัติสีดา สีดาเล่าเรื่อง สีดาเล่าเรื่อง อี พี หนึ่ง นี่นะคะ จาก <laughs> เขียนเป็นไอ้นี่เลยนะ บทความ จากเด็กต่างจังหวัดตัวเล็กๆ ต่างจังหวัดตัวเล็กๆ เข้ามาเรียนเอกการแสดงในเมือง เพื่อก้าวเข้าสู่วงการมายา จบแค่นี้พอ โอเค
Zapula.
เรียบร้อย ใช้เวลาอ่านนานเหมือนกันนะเนี่ย อัปเดตโพสต์นะคะ เออ ตอบความคิดเห็น ใช่ เดี๋ยวขอนั่งตอบคอมเมนต์แฟนๆนิดนึงนะคะ เอ๊ะ ไหนขออ่านคอมเมนต์แฟนๆหน่อย มีใครส่งอะไรมาบ้าง น้องโดนอยู่ตรงนี้ เต้าน้องอยู่ตรงนี้
Huh.
อุ๊ย มีแต่คอมเมนต์ชื่นชมทั้งนั้นเลย ปวดท้อง รู้สึกปวดท้อง อ้า หนู หนู ต้องกำจัด กำจัดมัน ชีวิตฉันเนี่ยวุ่นอยู่กับการแบบ ไม่ไฟฟ้าช็อตก็
Shani Viable.
กำจัดหนูนะ มานี่มาเหยียบแม่มเลย อุ๊ย ขอโทษค่ะ พูดจาไม่พอ
Oh, oh, oh,
แย่กว่าเดิมอีกอะไรอะ
oh.
อะไรพังอะ จากการแก้ไขปัญหาในอพาร์ตเมนต์ล้มเหลว จับหนูไม่ได้นะ <laughs> จับหนูไม่ได้ใช่ไหม อ่ะ โอเค เราหางานกันเถอะ หางานกันเถอะ ช่วยตรวจสอบงานการแสดงที่เปิดออดิชั่นอยู่
Befete Fel.
เออ เราจะหางานแพงๆไปเลยนะคะ หกพันห้า หกพันห้า เจ็ดสิบห้า น่าจะเป็นอันนี้แพงสุด ได้ค่าตอบแทนดีที่สุด ร้อยเอกซิกมาเยือนยอดเขาโอลิมปิก กำลังมองหานักแสดงนำที่สั่งการเฉียบขาดมารับบทร้อยเอกซิกมาสุดโดดเด่น เมื่อปีศาจปรากฏตัวด้วยเจตนาอันร้ายกาจ คงต้องถึงมือร้อยเอกซิกมาในการกอบกู้สถานการณ์นี้ไว้ด้วยดาบแสงสุดโดดเด่น ร้อยเอกซิกมาจะใช้สุดยอดพละกำลัง และปัญญาเหนือขั้นในการรับมือทุกความท้าทายจากเหล่าวายร้ายที่ถาโถมเข้าใส่ อย่าบอกนะว่าอันนี้กลัวเป็นบทผู้ชายจัง นี่เขาก็ไม่แยกไม่แยกหรอก ออฟทรี กำลังตามหานักแสดงนำผู้โก้หรูมารับบทใน ออฟที เอ่อ ทีเซนดี้หรอ ความรักที่ก้าวข้ามผ่านความคาดหวังตามบรรทัดฐานของสังคมชั้นสูงแห่งศตวรรษที่สิบแปด ซิมทั้งสองจะเดินตามทางที่ใจถวิลหาและได้พบกัน ความใคร่รักที่ไร้ซึ่งการควบคุมจะนำพาพวกเขาไปสู่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับความคาดหวังของคนอื่นๆบนโลก พวกเขาจะยอมหลีกให้ความหวังเหล่านั้น หรือเดินหน้าเทใจให้กับความหลงใหลต่อไป ดูท่าจะดราม่านะเรื่องเนี้ย เอาเรื่องนี้ดีกว่า ช่วงนี้ไม่เน้นอะไรมาก เน้นตังค์อย่างเดียว <laughs> ไปเป็นร้อยเอกซิกมา
Menu.
ไหนดูทักษะออกกำลังกายสิ ทักษะออกกำลังกายของสีเนี่ย มีตั้งแปด มีตั้งแปดนะคะ ดูได้จากแบบกล้ามซิกแพคอันเป็นมัดๆ เขาต้องไปออดิชั่นกี่โมง พรุ่งนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มา
Oh.
เออ
Renee.
ศึกษาสิ่งที่เป็นกระแสต่อ
Huh.
เดี๋ยวนะ อัดวิดีโอ เคล็ดลับแฟชั่น เคล็ดลับความงาม วิจารณ์สินค้า ของเล่น แจ็คเก็ต สินค้าความงาม เคล็ดลับแฟชั่น ไม่เอา
Mabiza.
ชื่อไหน
Ah.
มีอัปเกรดได้อีกอะ ฉันละเกียจหนูอะ ร้องเรียนถึงผู้ดูแลแล้วกัน กำจัดไม่ได้ก็ร้องเรียนถึงผู้ดูแลไปเลย
Wilsana Zarspa. Usaned Pandole.
รบกวนช่วยมา
Yakalau Dunba.
จับหนูไปด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ รอบนี้จะอัดวิดีโอใหม่ เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ เมื่อกี้แบบลืมเปลี่ยนไง ก็ออกไปทางแบบ แนวนั้น เอาล่ะ เนี่ย วันนี้ก็จะมารีวิวเรื่องเออ อัดวิดีโอเกี่ยวกับ เคล็ดลับแฟชั่นนะคะ ก็เลย แต่งชุดเป็น เออ ชุดแฟชั่นจ๋ามากเลยค่ะ แบรนด์เนม อ้าว อ้าว
Veruda Kampol.
การเข้ามาแบบ
Lumbik Darl.
ไม่ทันเตรียมตัวเจโรมมา เดี๋ยว <laughs>
Arvin Zonzo.
คือเป็นแฟชั่นไง ก็แบบ
Blahoyatha.
เปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆอ่ะ
Ogwa.
อ๋อ เป็นไงคะชุดนี้ สวยไหมคะ แล้วก็กลับมาชุดเดิม
Opala Chaba. Peldo Dabishi.
มันเป็นอะไรที่เป็นแฟชั่นมาก อันนี้ก็แบบชุดสีฟ้าสวยงาม เปลี่ยนกี่ตัวก็ชุดเดิมมาเธอ เจโรมาทำไร เจโรมาแบบไม่ทันตั้งตัว เชิญเข้ามาก่อน แต่ขอไลฟ์สดก่อนนะ เอาล่ะ ตั้งชื่อไฟล์วิดีโอ เอิ่ม เอ่อ เสื้อผ้า อ่า แฟชั่นสไตล์สีดานะคะ แฟชั่นสไตล์สีดา คำอธิบายวิดีโอก็ อวดชุด ใหม่ของสีดาเอง และนี่คือผลจากการกระทำ นี่คือผลจากการกระทำ โอ๊ย งานซัก ใส่ในเครื่องซักผ้า กองเต็มบ้านไปหมดแล้ว เก็บผ้าซักอีก เก็บไม่หมด อย่าหาทำ อย่าหาทำกับการ ปั่น เออ ซักเสื้อผ้า นี่คือทำความสะอาด ไม่งั้นเดี๋ยวไฟไหม้ เครื่องปั่นแห้งเรื่องของความสะอาดด้วย อย่าหาทำเลยค่ะ วิดีโอแฟชั่นเนี่ย เออ ดูคลังวิดีโอ เริ่ม แล้วก็มีสองคลังคลาส อันนี้ก็ อ่ะ อัปโหลด อัปโหลดก่อน
Oh.
ลืมไปเมื่อกี้อัดแล้วก็ไม่ได้อัพ ไปนั่งอัปโหลดก่อน สองอย่างเลยนะคะ มีสองวิดีโอ แต๊ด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  อัพไว ใครโทรมา คุณหวังให้ตัวเองมีความสุขเหมือนอย่างที่ฉันเป็นอยู่ใช่ไหม คุณมีอำนาจตัดสินใจเพียงส่งหนึ่งซิมโมลิโอให้ฉันอย่ารีรอความสุขไม่เกินเอื้อมเพียงหนึ่งซิมโมลิออนเท่านั้น โอเคบริจาคแล้วค่ะ เราเป็นคนดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการมีส่วนร่วมคุณรู้สึกมีความสุขมาก อิ่มบุญมากเลยค่ะกับหนึ่งซิมโมลิออนนี้ที่ฉันเสียไป ดูคลังวิดีโอปุ๊บ ก็อัปโหลด อัปโหลด เอ่อ คลิปวิดีโอ เสื้อ เสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ อันนี้คืออะไร อีเวนต์และผองเพื่อน คุณจะได้ได้รับค่าลิขสิทธิ์เป็นรางวัลด้วยนะคะ ก็คือหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งนั่นเอง อีกนิดนึงละใกล้แล้วใกล้แล้ว กำหนดลงคะแนนวันศุกร์ แช่ โอเค ระหว่างนี้เราก็ รอ เดี๋ยวเครื่องซักผ้าเสียงดัง เสร็จยัง ผ้าหาย ผ้าหายไปไหน ผ้า เสื้อผ้าฉันหาย เสื้อผ้าหาย ปั่นทิพย์ เอามาแล้ว นำออกมาเพื่อย้ายไป เพื่อย้ายไป เพื่อย้ายไป เดี๋ยวนะ ใส่ในเครื่องปั่นแห้ง งงอะไรเนี่ย คุยกับเจโรมนะ อุ๊ย หิวแล้ว หาอะไรกิน เออ เสิร์ฟอาหารเย็นเป็น ทาโก้ปลาแล้วกัน นี่คืออะไร หยิบซีเรียลมากิน อ่ะ เจโรมกินซะ ไม่กินแล้ว เปลี่ยนใจ จะทำทาโก้ปลากิน แป๊บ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  ลืมเอาโดรนมา ไอ้นี่อ่ะ ครัวสีดานะคะ <laughs> ไลฟ์สดครัวสีดา ครัวคุณสี
Simze Chorib. Lemphia Zerpa.
กินสิ
Lahoin Fabane.
Ah.
Vips Wabitabe.
มารยาทดีมากเลย
Barthenic.
เจโรมไม่ยอมกิน
Sabade Bana.
เดี๋ยวรอ
Muscat Tree.
เดี๋ยวฉันทำอาหารเลี้ยงแล้วกันนะคะ
Aqua Babgoy.
เชโรม
Naya Floof Muchi Pichi.
ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเลยอ่ะ
Monafei Shusha. Lampima Ukini
อย่าน้อยใจไปนะคะ
Chafon.
วันนี้เรามาดินเนอร์มื้อเย็นกันเถอะ เออ
Farpik Anana.
เรียกให้มากิน
Uh.
Shinek Buna.
Jongi?
Huh?
Zoob!
เจลงมาหยิบไปสิคะ เจลงมาหยิบไปสิ ช่วยชิมฝีมือฉันหน่อยนะ
Sula!
แล้วก็วิจารณ์ได้นะคะ เผื่อแบบอนาคตออกจากวงการบันเทิงจะได้ไปเปิดร้านอาหาร เราต้องแบบเก่งทักษะหลายๆด้านนะคะ เราจะได้แบบ เออมีทักษะติดตัว จะได้ไม่ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ชีวิตนี้ทำอะไรก็ได้ <laughs> โดยไม่ต้องง้อวงการวงการบันเทิง วงการบันเทิงไม่รุ่งก็ไปเปิดร้านอาหาร
Luna Bisella.
ครัวคุณสี
Oh.
อันนี้เก็บ เก็บได้ไหมอ่ะ เก็บเข้าที่ กินเสร็จแล้วเก็บเข้าที่ เจโรไม่กิน <laughs> ไม่มานั่งกินนะยืนกินไอ้นี่ขวางแน่เลยถ้วยซีเรียล ใช่ เอาไปล้างเดี๋ยวฉันเอาไปล้างเองค่ะ คุณไปนั่งให้สบายตัวเลยนะคะ
Huh.
Your friend wish key ออกมา ทำไมอันนี้ไม่จบอีเวนต์สักทีหนึ่ง ปิดได้ไหม เหมือนทุกคนกำลังจะสนุก ปกติมันจะต้องมีตัวไอ้นี่ไหนเขาดาวนับเวลา อันนี้ก็เก็บเข้าตู้ เอ้ย เดี๋ยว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 ไม่เอาเข้าช่องเก็บของ <laughs> เก็บ เก็บ เก็บเข้าที่ <laughs> ไปยังอะ แวะคุยกับ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอิ่ม พร่ำเพ้อถึง อ้าว <laughs> เจ๊ ไอเราก็จะไปคุยกับเจ๊ เจ๊แกก็เดินสวนเข้ามา ความมึนของซิมอะ โอ้ย อันนี้คือความมึนของซิม เนี่ย
Doba Harfin.
วันก่อนนะ
Oh, <laughs> Radish.
เราอะไปงานรับรางวัลมาเจอไทเลอร์สวิฟ
Zusu.
ชอบอะ
Uh-huh.
แม่สวยมาก
Yaba Arbol. Suba Wib.
จริงเหรอ ฉันก็ชอบเหมือนกัน
Bimia.
เหมือนเรื่องวัยรุ่นแถวบ้าน
Apollo Shaba Krezo.
คุยกันสัพเพเหระนะคะ พูดให้กำลังใจ
Handoli Usanet.
เพื่อแบบ
Smisha Yafana.
ฟื้นฟูนะคะ รอบที่แล้วเราก็มีแบบ
Wobi. Meb.
ผิดใจกัน
Oh.
เล็กน้อยนะคะ
Zarpy.
เรื่องแบบ
Ugh.
เจ๊แกทำเสียงดัง
Bakel Dafuni. <laughs> Oh. Ponky Steve.
ก็เล่าเรื่อง
Yibs, Yibs.
เล่าเรื่องตลกขบขัน
Essenoi. Flarib Finalibo.
แล้วก็เล่าเรื่อง
Bolo.
เออ พูด ติดตลกเรื่องแฟชั่นนะคะ
Shibi Yaba. Hanbe. Uh-huh.
Jasapa. Hmm.
เจคนนี้ชื่ออะไรนะ
Chelner.
เจเพนนีนี่ไง
Gungane. Bobsini, Nabora,
แค่ไม่ให้มันติดแดงก็น่าจะพอ
Shabu?
เหมือน
Jessene Lanaga.
ตาคนเนี้ย
Girabu Bosh.
ส่งข้อความไปง้อแกหน่อยสิ
Blurma Ah. Skuna.
<laughs> รอบนู้นอ่ะคือเหมือนทะเลาะกับแกไง
Huh? Samaka Bahay. Gana Benu. Nisa Faba.
ตอนนี้ก็พักผ่อนนะคะ <laughs> สีดานอนหลับก็คืนนี้เจโรมมานอนด้วยนะ แต่เจโรมตื่นก่อนแล้วตื่นไปเล่นเกมเฉยเลย เอาล่ะ เออ น้องสีเริ่มขับถ่ายแดงแต่ก็ยังไม่ตื่น นี่ไงตื่นแล้วปวดท้อง เออเข้าห้องน้ำก่อน ไม่ได้แล้วก็ตามด้วยอาบน้ำอุ่นจากฝักบัวเดินบิดตูดบิดเชียว ปวดจีไว้ยทำไมมันม่วงๆเอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยใครแกล้ง
Dunda Wala.
ใครแกล้งสี ทำไมเมื่อกี้เหมือนมันม่วงๆอ่ะ มันมีควันม่วงๆลอยขึ้นมา อ้า ใครแกล้งสี อี
Sure no.
ก่อนจะ
Oh, Yebo Horn.
ทำไมทำกันอย่างนี้ โอ้ my god อาบน้ำก่อนแล้วสกปรกอ่ะ แมลงวันด้วยอ่ะ อีมาก
Ooh.
เจโรมแกล้งแน่เลยเมื่อกี้แบบเจโรมเข้าห้องน้ำเป็นคนสุดท้ายนะคะ แสบมาก เดี๋ยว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 จับกด เดี๋ยวเจอจับกด
Oh,
อาบน้ำแป๊บนะ
yeah.
เดี๋ยวเจอกันเจโรม นั่งเล่นให้สบายใจไปก่อนเลย มีเสน่ห์แล้วนะ จับกดเลย อาบน้ำนานมาก จัดการซะเลยนะฝีมือคุณอะ นี่เหม็น แน่ โอเค เจโรมทำความสะอาด
Ah.
แกล้งเองทำความสะอาดเอง สมน้ำหน้า ทำไปนะ ทำไปนะ อย่าบ่น
Ah.
เสร็จแล้วก็หิว อาบน้ำเสร็จแล้วก็หิว ไม่ต้องเช็ดแล้ว
<laughs> Drazolaba.
ที่รัก น่ารักมากเลยค่ะ ขัดไปนะคะ เดี๋ยวฉันเช็ดถูตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวถูเอง โห ออกมาข้างนอกเลย มันไม่หายอ่ะ
Huh.
มันต้องทำไงอ่ะ กดชักโครกเหรอ เจลมขัดต่อ อ่ะ อ่ะ ขัดไป หายแล้ว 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 แต่ว่าน้ำมันยังไอ้นี่อยู่อ่ะ เออ จ้างบริการซ่อมแซม เออ
Arvany.
Bouchard Pumio.
เออช่าง เออ คุณอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวนะ ช่างซ่อมจะเข้ามาปฏิบัติงาน โอเค แปดโมง ช่วยส่งช่างมาซ่อมชักโครกให้ทีนะคะ ชักโครกตัน เธอทำอะไรกิน เมื่อวานเธอก็มีของกินแล้วนะสิงดา อ่ะ อ่ะ ทำไป เดี๋ยวตอนเที่ยงมีนัด เออ ออดิชั่นละครนะคะ